然后。
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะที่กำลังชมคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้อยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้หนูมีเรื่องของคนมีองค์นะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ข้อแรกที่หนูจะเล่าต่อไปนี้นะคะ ให้พี่ๆทุกคนได้พิจารณากันว่าเออคนมีองค์มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ลักษณะของคนที่มีองค์นะคะ ลักษณะของคนที่มีองค์นี้เป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ทีนี้นะคะ ลักษณะของคนมีองค์ก็คือว่ามีองค์มาตั้งแต่กำเนิดนะคะ มีองค์ตามติดมาตั้งแต่เราเกิดเป็นคนเลยแหละนะคะ ลักษณะจะชอบปวดหัวข้างหนึ่งซีกหนึ่งนะคะ จะเป็นชอบปวดหัวและก็จะคนประเภทนี้จะมีเซนส์บางเซนส์มาตั้งแต่กำเนิด เซนส์นี้นะคะ เซนส์นี้ไม่ได้บอกว่าหูทิพตาทิพแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน มันจะเป็นข้างในตัวของเราเอง ที่สามารถสัมผัส หรือว่ารับรู้เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือได้ยินเสียงกระซิบหรือเสียงคนพูดอยู่ตลอด บางคนตาที่เปิดตั้งแต่ยังเด็กๆนะคะ บางคนหูที่เปิดตั้งแต่เด็กๆ บางคนสัมผัสคือกลิ่น ได้กลิ่นอยู่ตั้งแต่เด็กๆ กลิ่นและก็จะสามารถแยกได้ว่ากลิ่นแบบนี้หมายถึงดีหรือไม่ดีนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ บางคนเข้าวัดจะมีอาการแน่นหน้าอก หรือว่าไปณสถานที่ที่มีการอ่ะคล้ายๆว่าเป็นร่างทรงหรือเป็นสถานที่เป็นการปฏิบัติเกี่ยวกับร่างทรงหรือที่เขาทำพิธีจะชอบแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออก สังเกตที่มือฝ่ามือจะมีเหงื่อออกตลอดเวลา และในความรู้สึกของคนประเภทนี้จะรู้สึกว่าไม่ไม่อยากไปตรงจุดนี้ คือกลัวหรือว่าสั่นอยู่ข้างในเหมือนมีอะไรที่อยู่ในตัวเองตลอดเวลานะคะ อยู่ในตลอดเวลาที่คอยสั่งสอนหรือว่าแนะนำเรามาตั้งแต่เด็กๆนะคะพี่ๆขาพี่ๆลองสังเกตอาการนี่คืออาการเบื้องต้นที่หนูแนะนำชอบปวดหัวปวดหัวเหมือนคล้ายๆกับว่าเราเป็นไมเกรนนี่แหละ แต่ว่ามันไม่หายมันเป็นอยู่ตลอดเป็นยาวนานนะคะ เป็นยาวนานว่าเป็นเกี่ยวกับไมเกรนไหมพอเป็นปวดทีเนี่ยมันจะล้าวมาที่ตา มันล้าวมาที่ตาแล้วมันก็ว่ามันอยากจะเห็นเหมือนตามันจะทะลุในบางครั้ง อาการก็จะไม่ดีมาที่ตัวก็เหมือนกับว่าไปที่ไหนแล้วมันอึดอัดอึดอัดแล้วมันเหมือนอยากมีอะไรที่อยากแสดงตัวตนอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่รู้ว่าข้างในนั้นมันคือสิ่งที่ดีหรือไม่ดีบางคนถึงกับเป็นบ้าไปเลยก็มีพอนานๆเข้าเรายังไม่รู้หรือยังไม่ปฏิบัติ คนประเภทนี้เบื้องต้นถ้ามีอาการตามที่หนูบอกในเบื้องต้นเนี่ยให้หันหน้ามาปฏิบัติสวดมนต์ก่อนนะคะ รักษาตัวเองเอายาแบบเอายาวิเศษในการคือการสวดมนต์นี่เข้าไปรักษาตัวเองก่อน ถ้าอาการเบื้องต้นเจอยาเจอยาสวดมนต์เข้าไปเนี่ยแล้วมีความรู้สึกว่าอาการมันแบบดีขึ้น ก็แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ และเวลาที่เราไปสถานที่ที่ แบบว่าไม่ดีเป็นแบบมีสิ่งที่ไม่ดีนะคะในจิตของเรามันจะบอกเราเลยว่าไม่อย่าไปไม่เอาประมาณนี้ค่ะทุกคนจะคิดว่าตัวเองคิดเองหรือว่ามโนแต่จริงๆแล้วหนูจะบอกว่ามันไม่มันไม่ใช่นะคะคือเทวดาที่อยู่ข้างในท่านจะบอกเราเพราะว่าบางคนสื่อเอาแบบเหมือนตัวเองคิดเองจริงๆไม่ใช่เหมือนเรามีความคิดที่เป็นสองคนในร่างเดียวนะเราจะมีความคิดที่ต่อต้านเฮ้ยจะทำตรงนี้ดีไหมไม่ทำหรือจะลงทุนแบบนี้ดีไหมมันจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะมันก็ว่าเราเป็นคนที่มีสองคนที่สิงอยู่ในร่างเดียวกันคนประเภทนี้เขาเรียกว่าคนมีองค์นะคะคนมีองค์นะคะ และทีนี้มาฟังข้อที่สองนะคะคนมีองค์นี่มีกี่ประเภทนะคะหนูจะตอบเลยว่าคนมีองค์ไม่ใช่แค่มีองค์พญานาคนะคะคือทุกวันนี้ทุกคนเข้าใจว่าองค์ก็คือองค์ปู่องค์ย่าองค์พญานาคองค์หลายๆองค์นะคะแต่เน้นพญานาคเป็นหลักเลยทุกวันนี้นะคะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะในในจุดที่หนูยืนอยู่ตรงเนี้ยในการรับรู้เทวดาหรือว่าองค์ในที่ที่นำพาทุกคนในบ้านเทวานคราชของเรานี่นะคะมีมากกว่าพญานาค อ่ะจะมีเทพสายฮินดูอินเดียจีน นะพญานาคและอื่นๆอีกนะคะเพราะ
ฤาษี
ฤาษีก็มี อ่ะ เยอะ
บางคนเป็นของเป็นเป็นเอ่อสัตว์อย่างงี้
เออเป็นสัตว์เป็นปู่ย่าตายายคนมีเสือดูแลนะคะมีปู่เสือดูแลเป็นเสือเป็นสัตว์เป็นช้างอะไรที่มีพละกำลังในการดูแลกินรีก็ยังมีนะคะนี่คือสายยานไม่ได้ใช่ว่าต้องเป็นพญานาคส่วนคนไหนที่รู้ว่าเออสายยานที่อยู่ข้างในตัวตัวเราเนี่ยเป็นสายไหนนะคะเราจะคิดเลยนะคะหนูจะบอกว่าทุกวันนี้เราจะคิดกันเลยว่ามันจะต้องเป็นแค่พญานาคแน่เลยจริงๆไม่ใช่นะคะเราก็จะบูชาแต่พญานาคพญานาคเพื่อเสริมดวงโชคลาภวาสนาพี่ๆทุกคนจ๋าจริงๆแล้วนะคะเทพเทวดานะคะไม่ได้มีแค่พญานาคในการขอพรองค์อื่นท่านก็มีเราก็บูชาขอพรที่ถูกจริตองค์ในของเราจริงๆนะคะบางครั้งอะสมมติอาจารย์แอ้นาคราชและอาจารย์แอ้นาคราชเนี่ยบูชาเทพจีนได้ไหมสมมติอ่ะหนูบูชาหรือว่าหนูศรัทธาแม่กวนอิมนี่ได้ไหมจริงๆหนูอาจจะเปิดองค์มาหนูอาจจะมีเทวดาสายจีนคุ้มครองหนูอยู่ก็ได้นะคะก่อนที่หนูจะเปิดมาเป็นองค์พญานาคหนูยกตัวอย่างหนูก็เปิดมาเป็นองค์จีนอ่ะเป็นเป็นลูกหลานของแม่กวนอิมมาก่อนอ่ะในการขอพรองค์ในองค์ตรงเทวดายิงตรงเข้ามาที่ตัวเราเนี่ยหนูต้องขอพรที่เป็นเทพสายจีนก่อนนะคะสมมุตินะถึงมาขอพรอ่ะองค์ต่อๆมาตามลำดับขั้นบารมีของของเราที่เราเปิดองค์ไปแล้วนะคะพี่ๆทุกคนจ๋าถ้าพี่ๆทุกคนรับรับรู้แล้วปฏิบัติได้แล้วนะคะสิ่งดีๆมันก็จะบังเกิดแก่ตัวเราดวงเราหนูจะบอกว่าเกิดมาจนถึงสามสิบสองปีเราไม่ต้องไปดูดวงที่ไหนหรอกนะคะถ้าเรามีเทวดาคุ้มครองคนประเภทนี้ไม่ต้องไปสรรหาเรื่องดูดวงนะคะคนประเภทนี้จะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจหนูจะบอกว่าขาดความมั่นใจคือไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองสัมผัสหรือรู้ได้เพราะคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราหรอก
อืม เราปฏิบัติได้ ไม่ใช่แบบ
มันมีใครอีกตั้งหลายคนและทำไมมันจะเป็นเราหรอไม่ใช่หรอกเลยเลยขาดความมั่นใจเลยไม่ฝึกที่จะปฏิบัติสิ่งที่มีมา
บาง
เลยแบบหลงระเริงไปกับอย่างอื่นเลยเลยลืม ลืมเรื่องของการปฏิบัติณจุดตรงนี้ไปนะคะ
บางบางคนอ่ะอาจารย์เนี่ยคือบางคนก็ไม่มั่นใจไงเขาก็ต้องการโค้ชหรือพี่เลี้ยงหรืออาจารย์อะไรแล้วแต่
อ่า ถ้าคนไหนไม่มั่นใจขาดความมั่นใจว่าใช่ไหมคะก็สามารถเข้ามาทักเข้ามาสอบถามได้นะคะฟรีนะคะหนูให้คำแนะนำฟรีนะคะไม่ได้คิดเงินคำแนะนำเพราะว่าเราไม่ได้มาทำพิธีกรรมอะไรคำแนะนำเบื้องต้นเนี่ยเป็นคำแนะนำที่แบบให้กันได้นะคะพอเราได้ได้รู้คำแนะนำแล้วเราก็เอาไปปฏิบัติและลองทำดูว่ามันใช่หรือเปล่านะคะและทีนี้ที่สำคัญมากๆเลยนะคะพอเรารู้แล้วว่ามีองค์อ่ะการมีองค์เนี่ยจะต้องเป็นต้องรับขันไหมอ่านี่สำคัญนะคะในสายทางของบ้านเทวานคราชของอาจารย์แอ้นาคราชนะคะหนูจะบอกเลยว่าไม่ต้องไม่ต้องค่ะการรับก็คือการสรรหาที่เข้ามาอยู่ในตัวแต่คำว่าองค์รับรู้องค์ในเทวดาของเรานี่นะคะก็องค์มีอยู่แล้วเหมือนข้อที่หนึ่งที่หนูบอกจะไปสรรหารับขันมาทำไม นะคะฟังดีๆนะเพราะฉะนั้นแล้วในโจทย์ของข้อนี้ก็คือว่าพี่ๆทุกคนจ๋าพี่ๆทุกคนไม่ต้องไปรับขันโอเคไหมคะเอาง่ายๆไม่ต้องสงสัยว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ค่ะอาจารย์ว่าจะไปหยุดเลยค่ะถ้ามาชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ของหนูแล้วหยุดความคิดนั้นเลยนะคะเพราะว่าคุณมีองค์มาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะท่านอยู่กับคุณอยู่แล้วไม่ต้องไปสรรหาหรือว่ารับขันแต่งอะไรทั้งนั้นนะคะแต่ นะคะแต่คืออะไรแต่คือคุณสามารถเมื่อคุณรู้เทวดาแล้วคุณคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ก็เพราะคุณยังไม่รู้มีพี่เลี้ยงอ่ะคุณยังไม่มีพี่เลี้ยงคุณก็ยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้คุณก็ยังงงงวยอยู่นะแต่ถ้าวันหนึ่งคุณรู้แล้วคุณรู้ข้างในของคุณจริงๆนะรู้แล้วคุณจะต้องทำอย่างไรที่ไม่ต้องรับขันอ่ะแสดงความนอบน้อมต่อท่านแสดงความมีความอ่าสัมมาคารวะต่อท่านนอบน้อมต่อท่านด้วยการแต่งพานดอกไม้ธูปเทียนขึ้นถวายท่านเวลาที่เราสวดมนต์ไหว้พระนะจ๊ะนะจ๊ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราแต่งพานร้อยแปดหรือว่าเป็นพานดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยธรรมดาปกติขันห้าของเราก็ได้ใครจะขึ้นธูปสิบหกเทียนห้าก็ไม่ผิดนะคะดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูบุหรี่ขึ้นถวายท่านก็แค่นั้นมันไม่ได้ลำบากเพราะว่าเราไม่ได้ไปรับอะไรมาเราทำแล้วก็ถวายคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และเราก็ปฏิบัติสวดมนต์ถวายคุณครูบาอาจารย์คุณบิดาและกายสังขารของเราเองนะคะ
ขอแย้งขอแย้งก็คือการรับขันนี้บางคนเขาก็บอกว่าเป็นการอนุญาตให้เทวดาลง
การรับขันไม่ใช่เป็นการอนุญาตให้เทวดาลงเพราะเทวดาอยู่อยู่แล้วก็ยังเน้นคำเดิมแต่บางคนคิดว่าการที่รับขันแล้วอนุญาตให้เทวดาลงเทวดาที่ไหนคะ เทวดาอื่นไหมพิจารณา
ใช่
คืออย่างอื่นไหมคะที่ลงถูกต้องค่ะเขาแต่งขันเพื่อที่ที่จะให้เทวดาแต่คุณรู้ได้ยังไงเอ่ยว่าเทวดาจะมาลงแต่งอย่างอื่น
เขาบอกเขามองเห็นเขาบอกเขามองเห็นอาจารย์
ฟังอย่างอื่นอืมเขามองเห็นเขาให้เราแต่งรับเทวดาและก็กลับไปปฏิบัติและคุณได้อะไรไหมในส่วนที่เขาบอกว่ารับขันแล้วกลับไปปฏิบัตินะเดี๋ยวได้เองรู้เองคุณรู้ไหมคะคุณจะเกิดแต่ความสงสัยพอปาฏิหาริย์คุณไม่เกิดคุณไม่สามารถสัมผัสกับสิ่งนี้ได้คุณก็จะขันไปทิ้งคุณก็จะขันไปลอยคุณก็เอาขันไปจำเริญหรือคุณเอาขันไปคืนเผลอเผลอคุณเกิดความไม่พอใจในตรงนั้นผิดครูผิดครูบาอาจารย์ผิดใจกันเอง นี่มันคือเรื่องจริงเพราะว่าขันที่คุณไปรับบางครั้งรับอะไรมาไม่รู้ไม่ใช่เทวดาเทวดามีแล้วอะถ้าหนูเป็นเทวดาหนูคงอยากจะด่าว่าก็กูอยู่กับมึงอยู่แล้วแล้วมึงจะไปรับอะไรมาอีกอะพอดวงมึงไม่ดีมึงก็โทษครูบาอาจารย์เทวดาที่คุ้มครองมันใช่ไหมก็มันใช่มันก็ไม่ใช่เรื่องของท่านเพราะว่าคุณสรรหาไปรับไปตกไปแต่งมันเข้ามาเคารพบูชามากกว่าคุณพ่อคุณแม่เลยด้วยซ้ำบางคนนะบ้าขนาดนั้นนะรับที่เดียวไม่พอนะคะขัน ไปรับหลายๆที่และก็ไปเสริมทุกๆปีนี่มันเป็นคอนเซ็ปต์นะมันเป็นคอนเซ็ปต์ของทุกคนในสมัยนี้แล้วนะคะขันเราต้องก่อนที่เราจะไปรับเราก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนว่าเออเขารับเพื่ออะไรอะไรยังไงในแต่ละที่ความหมายในการรับไม่เหมือนกันนะแต่ถ้ามาฟังคลิปนี้ค่ะไม่ต้องไปรับอะไรแล้วมาปฏิบัติที่ตัวเรามาทำที่ตัวเราให้มันดีมาพิจารณาธรรมของคุณพระพุทธเจ้าของเราดีกว่านะและจะไม่มีอะไรมาสิงสู่ในกายสังขารและไม่ใช่ว่าเราไปไหว้ผีอันนี้เราคือนอบน้อมต่อเทวดาองค์ในองค์ตรงของเราโดยตรง นะคะเปลี่ยนความคิดได้เลยหนูบอกว่าที่ทำมาไม่มีอะไรดีเลยที่มาหาที่บอกว่ารับขันมามีแต่แก้นะคะเพราะทำไมหนูถึงพูดได้ก็เพราะว่าคนที่รับขันน่ะก็มีแต่มาแก้มาแก้มาแก้หนูไม่เห็นดีเลยนะไม่เห็นว่าชีวิตเขาจะดีเลยถูกต้องไหม
บางท่านก็ดีบางท่านก็
แต่บางท่านก็ดีเพราะว่าเขาถือศีลและปฏิบัติได้จริงนะศีลห้าข้อเขาเคร่งเขาปฏิบัติได้และเขาศรัทธาในครูบาอาจารย์นั่นก็คือขันเขาก็มีกำลังหนุนเขาแต่พวกอย่างเราเราที่รับมาแล้วก็คือว่า
อืม ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาปฏิบัติไม่มีการปฏิบัติสวดมนต์หรือผิดศีล
รับมาแล้วจะรวย
ศีลห้าข้อเราถือไม่ได้ขันมันก็ไม่ดีขันรับมาก็ดีแต่พูดว่าเรานี่แหละมันไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องไม่ต้องไปรับอะไรอีกบารมีเราจะขึ้นชั้นไหนก็มันขึ้นอยู่ที่การปฏิบัติสวดมนต์คุณไม่ได้ปฏิบัติคุณแค่ปฏิบัติแค่นิดเดียวสมมุตินะคุณปฏิบัติแค่นิดเดียวแต่ว่าคุณไปขึ้นขันแล้วชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้อะตามบารมีคุณรู้ได้ไงอะ
ขันห้าขันแปดขันเก้าโอ้ยมัน
คุณรู้ได้ไงว่าคุณควรจะขึ้นขันนั้นก็ในเมื่อคุณเป็นมนุษย์คุณก็ยังใช้ชีวิตปกติและคุณก็สวดมนต์ปกติเหมือนคนทั่วไปอ่ะใช่ไหมอันนี้หนูพูดเนี่ยคือให้คิดพิจารณาในสิ่งที่หนูพูดนะคะรับได้ก็คือดีนะคะ อ่าข้อต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของวิธีการปฏิบัติของคนมีองค์ทีนี้นะคะในเรื่องของการปฏิบัติของคนมีองค์เราจะปฏิบัติตัวยังไงเมื่อเรารู้ว่าคนมีองค์หนึ่งนะคะข้างในตัวของเราเนี่ยเทวดาที่อยู่ในกายเราเนี่ยเขาจะนำพาเราปฏิบัติทุกคนจะปฏิบัติไม่เหมือนกันเพราะแต่ละสายที่เขาอยู่นำพาเราก็ไม่เหมือนกันแต่ที่แน่ๆนะคะศีลห้าข้อเราจะปฏิบัติไม่ได้ในไม่ได้เต็มในห้าข้อท่านไม่ว่าหนูจะบอกเลยว่าไม่ว่าแต่ว่าในแนวทางคือเราจะไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่ทำร้ายทำลายว่ากล่าวหรือทำอะไรเกี่ยวกับชีวิตชีวิตผู้อื่นถ้าชีวิตเราคุณอยากจะทำอะไรคุณทำไปเลยนะคะอันนี้คือแนวทางและจะไม่สร้างความเดือดร้อนหรือว่า สร้างความรำคาญให้คนอื่นที่เกี่ยวกับในการปฏิบัติของคนมีองค์ก็คือว่าหลักๆคือปฏิบัติและก็ ทำบุญศีลทานภาวนาไม่ขาดนะคะที่สำคัญเน้นๆย้ำๆคือว่าพี่ขาอย่าไปเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นนั่นคือพอและทุกทุกครั้งนะคะในสายยานของในสายยานของบ้านเทวานคราชของเรานะคะทีนี้เราจะต้องรู้องค์ปฏิบัติรู้องค์คุณจะต้องสวดภาษาขององค์ในของคุณได้ด้วยนะมันสำคัญด้วยนะคะถ้าคุณรู้องค์แล้วปากคุณไม่เปิดคุณสวดภาษาไม่ได้ท่านก็ไม่สามารถที่จะครอบกายคุณได้นะคะภาษาที่สวดออกมาเนี่ยไม่ใช่ภาษาผีบ้าไม่ใช่ภาษามั่วนะมันเป็นมนตราของเทพเทวดาภาษานี้จะคุณจากกันคุณไสยมนต์ดำผีสางวิญญาณชั่วร้าย นะคะเราไม่ได้มีในตำราให้เราสวดนะคะถ้าคุณรู้เทวดาปากคุณจะต้องไปด้วยและวันวันหนึ่งคุณจะสามารถแปลภาษาของท่านได้บางคนปฏิบัติจนถึงขั้นว่าท่านสามารถประทับ และก็สามารถพูดแปลได้อันนี้คือเก่งแล้วอะค่ะและทีนี้ นะคะการลงของเทวดาครูบาอาจารย์เนี่ยหนูจะบอกว่าไม่ได้ลงที่ตลาดนัดนะตลาดนัดตลาดซื้อเสื้อผ้าตลาดซื้อวัตถุมงคลไม่ได้ลง นะคะ นะคะเป่าประกาศไว้ตรงนี้ในไลฟ์นี้เลยนะคะคนไหนที่ไปลงกลางตลาดนัดอ่ะไปเลือกซื้อวัตถุมงคลอ่ะพิจารณานะคะเทวเทพเทวดาจะไปลงเลือกซื้อวัตถุมงคลไหม คิดง่ายๆหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งที่เรารำลึกถึงครูบาอาจารย์เราจะจัดไหว้ครูก็ไหว้ไปท่านจะลงประทับตอนนั้นไม่มีผิดค่ะเพราะมันคือพิธีการหรือพิธีกรรมที่เราทำถวายบวงสรวงต่อเทพเทวดาครูบาอาจารย์ของเรานะคะและอีกอย่างสำหรับคนที่เขาทำหน้าที่มีหน้าที่จะต้องทำท่านถึงจะลงนะคะคนอย่างเราลงกันแค่สวดมนต์ สวดมนต์ปั่นธรรมสวดคาถาสวดคาถาของท่านเท่านั้นนะคะใครที่กำลังชมคลิปนี้ไลฟ์นี้อยู่นะคะ ไม่ต้องว่าหนูพูดถูกหรือว่าหนูพูดผิดนะคะเอาไปพิจารณานะคะสติมีปัญญามีคิดเองที่หนูพูดหนูก็มาให้แค่ข้อคิดหรือว่าแนวทางในการคิดการดำเนินชีวิตนะคะส่วนการปฏิบัติหรือจะว่าอาจารย์แอ้พูดผิดพูดถูกแล้วแต่อันนี้หนูไม่ได้ว่าคือเป็นแนวทางให้พี่ทุกคนที่กำลังคิดหรือว่ากำลังสงสัยในอะไรหลายๆอย่างอยู่ในวันนี้โอเคค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะกด subscribe ขอบคุณค่ะ